สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะ JeenoKungZ เต้นเกมนะฮะ วันนี้นะเราอยู่ในเกม LEGO Star Wars The Force Awakens นั่นเองนะฮะ ก็อย่างที่สัญญากันไว้เมื่อวานเนาะว่าผมจะทำคลิป LEGO Star Wars The Force Awakens ให้ดูนะฮะ วันนี้ก็ได้มาเล่นแล้วนะฮะ ก็ ผมจะพยายามทำคลิปให้ให้มันผมจะผมจะพยายามทำคลิปให้ ให้เอ่อเร็วขึ้นเนาะ นะก็อู้ไปตั้งหลายเดือนเลยกันทีเดียวนะฮะ ที่อู้เนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรนะช่วงโควิดเนี่ยผมไม่มีอะไรทำนะฮะ ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะ <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นกันในโหมด free play นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวละคร free play ที่เราจะเล่นก็คือไคโลเรนนั่นเองนะฮะ โอเค ไป เราจะเล่นกันใน ด่านที่สองนะ First Order Assault ในเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะได้เป็นโพเดมรอนนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยผมปลดล็อกทุกด่านแล้วไง คือ แค่ด่านแค่แค่ chapter หนึ่งนะ chapter สองกับ chapter เรื่อยๆ มันมันต้องเติม เหมือนเกมที่แล้วเลยนะ มันต้องเติมเอา ทำไมเสียงบ้านผมเหมือนฝนตกเลยวะ เอาบ้านผมฝนริน คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงฝนรินหรอกฮะ แต่ผมได้ยิน โอเค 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 เสียงโคตรดังอ่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชม ลดเสียงแป๊บ ลดเสียงแป๊บ โอเค Audio โอเค เหลือสองพอ Continue ฮะ โอเค เริ่มมาเราจะได้เป็นโพเดมรอนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นไคโลเรนนะฮะ นี่ไคโลเรน ไคโลเรนเนี่ยพลังนี่โกงนะฮะ เห็นสีดำแบบนี้นี่โกงนะฮะ นี่กดกดตรงรูปประแจค้างมันจะเป็นอ่า นี่ฮะมันจะล็อกเป้าหมาย ไอ้ โคตรโกงอ่ะ ทำอะไร อุ้ยเสียเลือดเลยอ่ะ อุ้ยเลือด โอเค ตรงนี้เราต้องให้ บี บี เอส นะฮะ เกือบเรียก อาร์ ทู ดี ทู ฮะ อ้าว ฝนตกแล้ว คุณผู้ชมอาจจะได้ยินมั้งนะ อุ้ยบ้านผมฝนตกอ่ะ อืม โอเค ฝนเริ่ม ฝนเริ่ม ฝนเริ่มอุบ อุ้ยเสียเลือด หลบก่อนนะ กดค้างนะจะเป็น อ่า ไอ้นี่นะฮะ แต่ถ้าเรากดแค่นี่นะ มันจะเป็นอุบมาดิ มาดิ อุ๊บ อุ้ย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 เสียเลือด เสียเลือด อุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ ผมลืมปิด เอ้ย ผมลืมเปิดไอ้นี่ รีเจนเลือด ผมลืมเปิดไอ้รีเจนเลือด นี่ไง อ่ะ continue เอา ไม่ โอเค รีเจนเลือดอัตโนมัติอ่ะ อืม มาดิ มาดิ วู้ยิงว่าวอะไรวะ อะไร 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 เอานี่ไปกิน อุ๊ย ชาติไหนจะยิงโดนวะเนี่ย เออ เอาไป ตรงนี้เราต้องกดค้างอย่างเดียวครับ เราต้องเล็งที่ถังระเบิดนะ เพราะมันจะสร้างหุ่นยนต์ บึ้ม อุ้ย ได้เงินมหาศาล เงินเกมนี้เยอะกว่าเกม LEGO Star Wars The Complete Saga อีกนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบก่อน หลบก่อน อันแน่ อุ้ย เกือบ เฉียวหัว มา มา ตรงนี้ต้องใช้เลหรือตัวอะไรก็ได้ฮะ มา มา นี่ แต่สำหรับผม ผมจะเล่นไคโลเรน อุ้ย ปัง ปัง โอเค ตายแล้ว ปัง โอ้เงิน สำหรับผมเนี่ยผมชอบไคโลเรนเป็นส่วนใหญ่เลยนะฮะ ฟึบ ปรึบ งะ อือฮึ เก็บเงินนะเก็บเงิน เอาสร้างตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ให้ บี บี เอส นี่ เมื่อวานนี้ผมพิมพ์ว่า รีอัปโหลดเนี่ยเพราะว่า ผมเนี่ยไปตัดต่อเพิ่มเติมนะผมเนี่ยไปตัดต่อคลิปเพิ่มเติม นะมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนาะ มันก็เลยเป็นชื่อคลิปอย่างที่เห็นนะฮะ มึงรีบไปดูเลยนะไอ้พวก ไอ้พวกที่ไอ้พวกที่มากดซับแล้วไม่ดูอ่ะมันจะมาซับทำไมวะ โอเค เอออึ๊บเอ้ย ลบนี่ มาดิมาดิ มาดิ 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 ปัง อุ๊ยมันหลบได้ อุ๊ยโอ้ อุ๊ยมันปัดหัวหน้าปัดปัดปัด ปัดบ้าง โอเคครับตรงนี้ต้องใช้บอกว่าเฟส อันนี้จริงใช้ตัวอะไรก็ได้นะที่มันมีปืนแกปเปิลนะฮะ สำหรับผมผมจะเล่นไอ้นี่ ไคโลเรน ไคโลเรนเนี่ยเป็นตัวที่ผมเพิ่งซื้อเมื่อวานเลยนะราคาประมาณห้าแสนเหรียญนะฮะ ใช้เงินในเกมซื้อนะฮะไม่ต้องเติม แต่ไอ้ chapter ต่อๆไปเรื่อยๆมันต้องเติมละ เก็บตังค์แป๊บ ที่มันเป็นอันที่จริงอ่ะมันจะมีไอ้ไฟเขียวไฟแดงตรงนี้นะอย่างที่เห็นเมื่อคลิปก่อนนะไอ้ตรงดาร์ธมอร์จำได้ปะ มันจะมีไอ้ไฟเขียวไฟแดงอยู่ตรงเนี้ยแต่ผมเก็บไปแล้วไง อืมรำคาญเก็บตังค์แป๊บ อืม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  นี่จะมาช่วยนี่จะมาช่วยเขาหรือมาทำลายข้าวของเขาเนี่ย โอเค ต้องให้ บี บี เอส มา โอเค เกมนี้ถือว่าเล่นง่ายนะฮะไม่เหมือนในด่านดาร์ธมอร์นะฮะ องค์กรทรยศว่า ไอ้พวกนี้มันเป็นอันองค์กรทรยศด้วย มันมีมันมี barrier ด้วย แก องค์กร องค์กร First Order ทรยศนี่ โอเคผมอยากไฟมากเลยตอนเนี้ย สร้างไอ้นี่ดีกว่า
Uh-oh. How far down does this force field go? Ah! It's got me!
นี่
Irrigator's not working! I can't put the fire out!
ส่วน Stormtrooper ฮะ เราลากมาตีฮะ กดแค่รูปประแจมันจะดึง มันจะดึงมาแล้วก็ตีแบบอัตโนมัติเลยนะฮะ อืม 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 โอเค เก็บเงิน เก็บเงิน ไปได้เก็บเงินแป๊บตั้งแต่ด่านแรกเลย ตรงนี้ก็มี ไอ้แย่ อุ๊ย โอเค เก็บเงินใกล้ครบแล้ว ยังไง ครบแล้ว ได้เป็น True Jedi แล้วฮะ แต่ผมไม่ได้ ไม่ใช่ True Jedi แต่นี่มัน True Sith ตอนนี้เนี่ยผมเป็นติ่ง Star Wars มากเลยนะคุณ จริง ผมเป็นติ่ง Star Wars มากเลย ผมโหลดเกม Star Wars มาสองเกมอะ <coughs> อีกรวมถึงเกมนี้แล้วก็เกมที่เล่นเมื่อวานด้วยนะฮะ อืม แล้วก็ต่อนะฮะ อันที่จริงถ้าต่อของตัวละครเนี่ยมันจะแตกต่างนะฮะ ถ้าเป็นเจไดกับซิธเนี่ยมันจะต่อแบบเมื่อกี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดา เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ ถ้าเป็นมนุษย์ธรรมดา เอาเจ้าหญิงเลอาแล้วกันนะ ถ้า ถ้ามนุษย์ ถ้ามนุษย์ธรรมดาต่อเนี่ย มันจะต่อแบบนี้ครับ นี่ นะฮะ โอเค เหมือนเขาจะย่อชื่อเนาะ ผมอยากเล่น LEGO Star Wars The Force Awakens ในคอมมากเลยอะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันโหลดยังไง แถมคอมผมโคตรเก่าด้วย บักไอ้นี่คือต้นเหตุว่าทำไมฝนตกนี่เอง โอเค ไป ข้าม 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 ข้ามฮะ โอเค <coughs> ถ้าได้ยินเสียงฝนตกก็ขออภัยด้วยนะครับ กำลังโหลดนะกำลังโหลด โอ้ฝนตกดังกว่าเสียงผมอีก ผมเลยต้องเอาไมค์มาจ่อหูเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ เอาไมค์มาจ่อปากนะฮะ โคตรดัง โอเคครับ ยังไงก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะสำหรับวันนี้ก็ต้อง บาย